ดีเจอ้อมค่ะ ฟังก็ให้วันศุกร์มันคึกๆขึ้นมานิดนึงค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวมันจะ ใกล้เลิกงานแล้วบางคนเผลอเลยลืมหลับไปอ่ะทำงานซะหน่อยวีคนี้มันทำทำหยุดหยุดกระตุกไงก็ไม่รู้อ่ะจัดไปอย่าให้เสียเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับมูเตลูแล้วหมาคาบเกิบนะคะอาพัทเธอแล้วก็ TikTok ห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะก็ มันก็มีการแสดงความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการจราจรวันนี้บอกไม่ถูกเลยค่ะว่าบางทีการที่เราเตรียมตัวมากๆมันอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้เพราะทุกคนกังวลไปซะหมดแล้วก็หันไปใช้รถไฟฟ้ากันซะเพียบก็เป็นไปได้ซึ่งถ้ามันไม่ติดมันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถยนต์หรืออะไรรถติดไม่ใช่เรื่องสนุกหรือการเดินทางที่มันติดขัดเจอปัญหาเพื่อนร่วมทางไม่น่ารักหรือการติดขัดด้วยตัวของ เทคโนโลยีมันไม่ใช่สิ่งดีอยู่แล้ววันนี้เราก็พูดกันถึงเรื่องของอ้าวเขาเจอคนที่ free running แล้วใช่ไหมคะก็เลยไปเอาสิ่งที่เขาพยายามประชาสัมพันธ์กันอยู่ค่ะคุณผู้ฟัง <coughs> ขอโทษค่ะไอนิดนึงเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายนะคะ การใช้บันไดเลื่อนที่ไม่ปลอดภัย ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อตัวท่านหรือผู้ใช้บริการท่านอื่น เขากากบาทเอาไว้ก็คือห้ามนำรถเข็น รถเข็นเด็กรถเข็นผู้พิการกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่วัตถุที่มีขนาดใหญ่ขึ้นบันไดเลื่อนและเป็นตัวสีเขียวว่ากรุณาใช้ลิฟต์หรือบันไดธรรมดาค่ะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แนะนำลิฟต์ดีกว่าเนาะ บันไดธรรมดาเราอาจจะหลังเดี้ยง แล้วผู้พิการน่าจะรถเข็นน่าจะเป็น บันบันไดธรรมดาไม่ไหวนะคะห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามพิงบันไดเลื่อน ห้ามสัมผัสขอบหรือแหย่ซี่บันไดเลื่อนนั่นคือข้อห้ามนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็กรุณาระวังชายกระโปรงหรือเชือกรองเท้าขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ใช้บันไดเลื่อนปลอดภัยกรุณาจับราวบันไดเลื่อนตลอดเวลาอ่ะ อาจจะไม่มีข้อห้ามคำว่าห้าม free running แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ ถ้าต้องห้ามไปทุกอย่างอย่างที่บอกมันไม่ได้นะคะคุณผู้ฟังมันมันมันต้องรู้ได้ด้วยตัวเองแหละแต่อันนี้เขาพยายามจะบอกในสิ่งที่มันเป็น extra อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถเข็นกระเป๋าใบใหญ่ใดๆก็แล้วแต่มันเป็นคำแนะนำที่อยากจะให้ผู้โดยสารทุกคนใช้ สิ่งนี้ร่วมกันอย่างมีความสุขและเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอะไรที่จะต้องเสียใจกันภายหลังด้วยค่ะห้าโมงเย็นอีกยี่สิบสามนาทีเพราะว่าเตรียมตัวส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านบางครั้งเราอาจจะเคยชินจนลืมไปว่าอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้หรือเคยชินว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นปกติค่ะทั้งๆที่มันอาจจะไม่ปกติก็ได้นะคะและสิ่งนี้มันกลับมามันไม่ใช่สิ่งปกติค่ะคุณผู้ฟังคือตัวมันเองมันมีความปกติแต่มูลค่าของมันไม่ปกติเราเลยใช้คำว่ากลับมาอีกครั้งกับอภิมหาความเฮงแห่งปีออมสินทุ่มทุนแจกไม่อั้นกับสลากออมสินหนึ่งปีลุ้นโชคใหญ่มูลค่ารวมสูงสุดหนึ่งร้อยสิบล้านบาทแจกรางวัลพิเศษมูลค่าสี่สิบล้านบาทจำนวนสองงวดนะคะประกาศรางวัลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาท แจกทุกงวดค่ะ รีบมาฝากก่อน ลุ้นรับรางวัลรวม หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท ฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วย หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดอกเบี้ยและเงินรางวัลเนี่ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะคะ ฝากเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและ ไมโม ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะที่ผ่านมาไปจนถึง สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลัง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบ ตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
ติดตามกันต่อไปนะคะพุธที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้างคุณผู้ฟังไปย้อนได้เลยเสาร์อาทิตย์นี้ว่างๆหรือถ้าว่าเย็นนี้รถติดกลับไปฟังกันค่ะหอมเผือกและก็เติ้ลและพุธหน้าเจอกันแบบฟูลทีมกับเรื่องอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มข้าวโพดอบกรอบต๊อกกี้ต๊อกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่องน้ำตาลพร้าวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ต้องบอกว่าเตรียมตัวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะก็เข้าไปนั่งสอดส่องนู่นนี่นั่นอ่านข่าวคุณผู้ฟังก็จากข่าวหนึ่งนำพาไปอีกหลายๆข่าวเลยตอนนี้บางคนอาจจะบอกว่า นี่อ่านข่าวนี้แล้วไม่รู้จะยังไงไม่รู้จะคิดว่าคนนี้เป็นคนดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าคุณผู้ฟังบางทีเราก็ตัดสินอะไรทั้งหมดไม่ได้จริงๆนะตอนนี้มันเป็นข่าว มันเป็นข้อมูล มันเป็น ข้อเท็จจริงเป็นช่วงๆเป็นห่วงๆที่บางทีเราก็จะได้รับสิ่งนี้เราจะได้รับสิ่งนั้นแต่คนไม่ดีอะค่ะ ต่อให้ คนไปบอกว่าเขาเป็นคนดี ให้ตายเถอะ คนไม่ดีก็คือคนไม่ดีวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าคนจะไปแห่แหนชื่นชมยังไงก็แล้วแต่เขาก็จะรู้ตัวแหละถ้าเขาไม่ได้หลอกตัวเองและเหมือนกันคนที่เป็นคนดีต่อให้ทั้งโลกจะบอกเขาว่าเขาไม่ดี ถ้าเขารู้ว่าเขาทำอะไรทำถูกต้องเขาเป็นคนดี เขาก็ยังคงเป็นคนดีแต่ถามว่าสภาพจิตใจเป็นยังไงไม่มีใครตอบได้แต่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้นะคะนอกจากตัวเขาเองที่จะย้ายข้างความดีหรือไม่ดีในตัวเขาไปอยู่ตรงไหนตามแต่ใจมันจะไหวเท่านั้นแหละคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรใครค่อยๆติดตามข่าวไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ฟังเพราะบางทีใจเราไปจมกับข่าวมากๆมันก็จะงงนะคะอย่างเช่นอ้อมอ่านข่าวสดออนไลน์ ชอบจังเขาโปรยหัวสวยมากพี่อ่านฟังนะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่มันก็คือคนที่แบบเฮ้ยไม่ทิ้งเพื่อนนะเนาะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังบอสพอล ออเดอร์ทนายแจ้งจับแม่ข่าย สองพัน คน ตีเนียนเป็นผู้เสียหาย โดยเอาผิดฐานฉ้อโกงประชาชน พอจะไม่ปล่อยมือใคร เราโดนพวกคุณต้องเป็นผู้ต้องหาเหมือนกัน นี่คือคำโปรย เพราะฉะนั้นอ่านข่าวอย่างเบาสบายเท่าที่จะไหวค่ะคุณผู้ฟัง มันอาจจะกระทบใจเรา เพราะฉะนั้นค่อยๆค่อยๆ เอาใจช่วยผู้ที่เสียหายนะคะ เจอกันวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันใดฝนกลับรังแก